อยู่กับฉันตรงนี้ได้ไหม auto ban มาตัวนี้ auto ban เอ่อ ตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้มาแรงครับผม โอ้ตัวนี้ auto ban เหมือนกันนะไออิลูเมียเนี่ย มันใช่มาแรงมากเลย เรามาลุ้นกันอ๋อมีคนฟาร์มแล้ว หรืออะไรอ่ะ คนเป็น carry คนหนึ่ง ฟาร์มแล้วคนหนึ่ง อ๋อลงสายต้องลงแล้วมั้งเนี่ย ไม่เล่น roam นานแล้ววะ ลิฟโลมเปล่า อ๋อ โอ้ แวนอ่ะ อืม เต็มเหนียวไปเลยพี่ เหลืออะไรวะเหลือ แครี่ กับ โลมอ่ะ เขาว่าเขาจะเล่นตำแหน่งที่ว่างใช่ไหมแล้วก็
Okay.
ตามสเต็ป ไปเลย ตัวเราได้เปรียบแวนอยู่นะฮะนิดนึง นิดเดียวจริงๆ เอ้ย เราไปเจอกันในเกมเลยครับผม ของเบสิกเบสิก อารมณ์เรายังไม่เข้ามา เดี๋ยวนี้เขาเล่นแบบนี้กันเนาะแบบว่าเก็บคลิปเลนกลาง แล้วก็ลงมาข้างล่าง ลงมาแล้วมั้ง มันเข้าแดงหรือเปล่าวะ มีโจรขึ้นบ้านเราไม่มี ซิลฟาร์มเร็วมากเลย โอ้โหเปิดบาท รับเพื่อนหน่อย มาแล้ว เออ จัดหน่อยเพื่อน เรดอนเราหัวสาย เออ ไม่เห็นเลยจริงๆเมื่อกี้ไม่ได้สังเกตเลยตายเลย อย่าว่าเพื่อน หนึ่งแรกสองว่ะ ฝั่งนู้นเขาคุ้มจัดเลย เปล่าลงมาไม่มองไม่ทัน โอ้โห น่าเกลียดจริงตัวนี้ อ๋อเพื่อน
Got him!
ซิปเขาอมไว้อันนี้นะ ตามอยู่บนเล่นได้ ภาษาตามมา ถอยมาก่อนเพื่อน มาหน่อยเพื่อนปลา
Hell no!
ต้องไปแล้วมั้งเนี่ย ปล่อยนะครับแบบนี้ ไม่คุ้มตายจะเสียทั้งคนทั้งป้อมด้วย ถ้าเราฝืนกันมันจะเสีย เสียหมดเลย เกมจัดเลยตอนนี้ โดนเนาะ โอ้โหโดนตัวอื่น เจอโดน solo queue ด้วย ยากนะฮะ สวยครับ ซิลเขาเหมือนรีบนะซิล เวทได้เวทเลยฮะตัวเล็กเนี่ย นี่ในกรณีที่แบบ รู้ว่าเขาไม่อยู่นะ
Okay.
ไอ้ตัวนี้มันเอาไง โอ้ไม่โดนโดนล่าง ด้านบนคุ้มไหว เดินแบบ basic basic ครับ รู้ว่าเขาจะดักก็เดินอ้อมแบบนี้เลย เมื่อกี้ถ้าเราไม่เดินอ้อมน่าจะตายนะเมื่อกี้ เช็คป่าให้หน่อยครับ โอ้โดนแทง โอ้ยเรนดอร์ใจนิ่งมากเลย เอ้า เรียบร้อย <laughs> ปล่อยจอยเฉยเลยเพื่อนเรา โอ้โห กดยอมแพ้ซะละ เล่นเมื่อกี้นี่จะยอมแพ้ซะละ โอ้ต้องปล่อยบนนะฮะ เพื่อนเราเขาเล่นแปลกๆกันจังเนาะ ซิปเกมนำแบบนี้เราน่าจะลำบากแล้วครับ วิกเตอร์ก็ไม่ค่อยเข้าป่าเลยผมมองไม่ค่อยเห็น เริ่มรอตายมันนะ โอ้ มาแล้วเพื่อน แบรนด์เขาเน้นป้อมนะ เติมเลือดแล้วไปกันไม่ทันเสีย จ้ามาแล้วจ้า เสียป้อมเยอะมากเลยยังไม่ได้ป้อมสักป้อม โอ้หลอกแล้วนะ โอ้ใครไถออกไปวะนะ เพื่อนเราสุดยอดมาก โอ้รับแทนอ้าวแล้วแต่แล้วกัน สวยครับ ลงเอากลาง ได้ป้อมสองแล้วมั้ง โอ้ย ถอยก่อนเพื่อน โอ้โห ไม่ยอมถอยตายกันหมด แย่แล้วเพื่อนเรา โอ้ย มันวิ่งอย่างนี้เลย ทำไมห้าวจังอะ ไม่โดน ซิวซิว ไม่ได้อะ ขอแดงนะเพื่อน โอ้ยไม่ตาย อ๋อรอดยาก โดนอีกแล้ว ก็จะเอาคองไม่ได้ กลับไปกันมัน มันยังดู ยังสู้ได้นะครับเกมนี้ นี่เรนดอร์รับหน้าที่แยกดันไปเรียบร้อยแล้ว บางคนได้ปะ ไม่ได้ปะ ซิลอยู่ป่า ไม่อยู่ น่าจะไปปิดบนมั้งซิล ทำล่างได้ จะโซนเอาคองเหรอ ไม่โอ้โหเรนดอร์โดนอีก ถอยเพื่อน ซิลไปปิดแล้วนั่นนะ ตัวมอง มีด้วยเหรอ โอ้ทีเดียวครึ่งหลอด โอ้ป้อมกลางเพื่อน ตายว่าแล้ว สวย ซิลเขาพีชีพเลยนะเมื่อกี้แบบโดดใส่แบบไม่คิดอะไรเลย โผล่หน้ามาจ้าเอพอดีกดก็ไม่ทัน ไปก่อนเพื่อน ไม่ได้โดนซิลโดดใส่ยังไงก็ตาย บนปิดอีกโอ้ ได้หมดแล้วเนี่ย จบละ จบแล้วเพื่อนจบบ้านเลย เพื่อนเขาไม่ดันจบอ่ะ จริงก็จบได้อะ ซิลเกิดละ เอาป้อมเนี่ย จบได้นะเพื่อน ผมจะยิงบ้าน ยิงบ้านอยู่ สวยครับ <sighs> ตอนนี้ลำบากเนี่ย <laughs> ไม่ได้เสียเปรียบอะไรเลยนะ แบบต้นเกมเราเสียป้อมเยอะไปหน่อย ขอบคุณที่แบกจ้า ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิป Ravel Solo Rank นะครับ สำหรับข้อบกพร่องของคลิปนะครับ ผมก็จะเก็บรายละเอียดแล้วนำไปพัฒนาต่อไปครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ